สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเช้ามื้อนี้คึกคักพี่น้องเนาะคนมาซื้อมาขายหลายคักพี่น้องเนาะพูดนะซื้อขึ้นรถกันแล้วหลายพี่น้องเนาะซื้อหลายพี่น้องเต็มคันรถแล้วพี่น้องเนาะพร้อมออกแล้วแต่ว่าเพิ่นยังซื้อต่ออยู่มานะ โอ้แม่ลูกเพิ่นคือมางามแต่พี่น้องป้าดแม่ลูกจะมางามแต่มาขออนุขออนุญาตลูกแม่ลูกเปิดจังได ห้าหมื่นซื่อๆเนาะ โอ้ยเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นงามงามลูกสาวงามครับพี่น้องนี่แม่บักใหญ่สูงเกือบร้อยสี่สิบเนาะลูกเนาะ เกือบร้อยสี่สิบเบิ่งยาวอ่ะหลานได้แม่เพิ่นแม่โค้งสร้างดีพี่น้องลูกสาวงามห้าหมื่นซื่อๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ ห้าหมื่นซื่อๆ ตัวนี้ได้ขายแล้วบ่ เปิดเท่าไหร่ตัวนี้ สามสิบสามเด้อตัวนี้พี่น้องนี่เอาไปเป็นพอขอบพอไข่พอพันสายด่างใดแข้งขาตัวตัวโอ้ ใส่ อ๋อ เพิ่นมีตำหนิก็บอกอยู่เพิ่นบอกตำหนินำแต่ว่าอยากได้สามสิบสามเอาไปเป็นสายเนื้อ สร้างเนื้อสร้างหนังให้มันใหญ่เพราะว่างัวควายตัวนี้สิใหญ่ไปหนาพี่น้องเบิ่งขาแข็งเนาะใหญ่ไปหนาในแห้งเป็น โอ้เป็นตำหนินี้ซื่อๆตาแหวนโอ้ตาแหวนควายแปลกพี่น้องตาแหวนยังมองเห็นยังเหลียวเห็นอยู่พี่น้องเพิ่นว่าตาแหวนซื่อแต่ว่างามพี่น้องตัวนี้งามงามสามสามสิบสามเนาะลูกเนาะตัวนี้จังหาหมื่นสองตัวพี่น้องเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น ศูนย์หกห้าโอ้ศูนย์อย่างก่อน ศูนย์หกห้า สองหกแปด แปดเก้าสองศูนย์พี่น้องผู้ใดสนใจอยากเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มแม่ลูกตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยแม่ใหญ่ลูกสาวงามห้าสิบ ผู้นี่เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยสามสิบสามต่อรองเอาเนาะลูกเนาะขอบคุณหลายๆมันมานครับผมเอาเบิ่งควายหอยโองเพิ่นสิเปิดราคาไปเท่าใดเนาะ ควายโอง อ่ะแยกแม่แยกลูกพี่น้องเนาะ อ่ะพี่ควายหน่อยสมาหลายเด้อของผู้ใดเนาะมาหลายเด้อ โอ้ยปานปลาลูกคอกพี่น้องพูดอ่ะ ปานปลาลูกคอกสุดยอดสุดยอดปลาลูกคอก อ่ะมา มา
ขายแม่ก่อนก็ได้เพราะว่า
มาทักทายหอยองสวัสดีครับ
ครับผม
แม่แยกลูกบ่หอยอง
ลูกยังอยู่ครับลูกอยู่
โอ้ลูกยังอยู่ลูกกำลังไปเลาะอยู่สั่นเพิ่นว่าเปิดจังไหนครับผม
ทำไมเปิดไว้แม่มันนี่บ่
ครับผม
สามหมื่นแปด
สามสิบแปดเพิ่นเปิดไว้แม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์จาก
ครับผม
คอกโองสิ่งเพิ่น บ้านร่องน้ำคุณตะการพืชผลโอ้แม่บักใหญ่ต้นพี่น้องสูงร้อยสามสิบเท่าไหร่ ประมาณ
ร้อยสามสิบแปด
ร้อยสามสิบแปดโดยประมาณพี่น้องอุ้ยสูงเลยพี่น้องเนาะสามสิบแปดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องพูดอ่ะ อู้แข้งขาต้นโตเพิ่นพี่น้องหน้าตาเพิ่นเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้พี่น้องเนาะตางลามลึกแข้งขาดีต้นโตดีหน้าตาอ่ะเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องสามสิบแปดเพิ่นอยากได้พี่น้องเนาะควายแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ของหอยโองเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะ แยกแยกลูกเพิ่นว่าลูกก็มีอยู่แต่ว่าเพิ่นแยกไว้เพิ่นว่าอ่าเอาแต่แม่เพิ่นว่าผู้ใดอยากเอาไปเป็นแม่ของแม่ขายแม่พันธุ์ใดเลยหอยโองเพิ่นเปิดให้ต่อรองพี่น้องเนาะราคาบ่เบาแม่พันธุ์เพิ่นอ่ะเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่ะ มาขออนุญาตเบอร์โทรหอยอง
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
สามสามแปดศูนย์
สามสามแปดศูนย์หอยองจากร่องน้ำคุณตะการพืชผลบุราชธานีได้แม่พันธุ์มาฝากพี่ตอนน้องต่อรองเอาสามสิบแปดเนาะขอบคุณหลายๆหมานครับผม ควายในห้อยป่ะตัวนี้ เปิดจากไหนครับบักใหญ่นี่
เปิดสี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้า สี่สิบห้า
กำลังได้เข่าคู่ครับ
ควายเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันธุ์ได้เด้พี่น้องมันรอเนาะเบื้องหน้าเพิ่นที่ละรอวงเขากับกว้างเปิดหน้าหน้าเขากว้างพี่น้องเนาะหน้ารอ ได้ทุกสายเพิ่นว่าบ่ทันเต็มปานใดเอาไปเติมเอาเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันธุ์พอคุ้มฝูงได้สบายสี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้ต้นโตดีดีพี่น้อง โอ้พูดอ่ะงามเลยพี่น้องพูดอ่ะสูงอยู่ประมาณร้อยเกือบร้อยสี่สิบเนาะความสูงเนาะ สูงนะสูงพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งถ่าย เนาะสี่สี่สิบบวกเนาะเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องถ่ายเพิ่น บ่ทันเต็มปานใดคันเต็มมานี่ตัวบักใหญ่เด้พี่น้องตัวนี้เบิ่งแข้งขาเพิ่นอ่าอัตลักษณ์ได้
พอพันคุ้มฝูงได้
คุ้มฝูงได้เลยแม่นี่ละบาดนี้ อยากได้เท่าใด อยากได้เท่าใดตัวนี้
แม่นี่อยากได้สามสิบแปด
สามสิบแปดเพิ่นอยากได้พี่น้องตัวนี้ต้นโตดี สูง เออเพิ่นเปิดไว้ซื่อๆสามสิบแปดให้ต่อรองพี่น้องแม่ต้นโตดีเนื้อหนังดีอ่าแม่เนื้อหนังดีพี่น้องควายแม่นี่สามสิบแปดเพิ่นอยากได้เนาะอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น ศูนย์หกศูนย์เท่าไหร่ก่อน
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกศูนย์หนึ่ง
หกศูนย์หนึ่ง
เจ็ดหกศูนย์แปด
เจ็ดหกศูนย์แปดพี่น้องตัวนี้น่าสนเลยพี่น้องเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันธุ์ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเอาไปเติมเต็มเอาเป็นพอพันธุ์ได้พอคุ้มฝูงได้ โอ้เพิ่งได้แขวคู่เพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผมตัวนี้สามสิบแปดเด้อแม่บักใหญ่นี่พี่น้องแม่เต็มเต็มจื้อลือนี่นะสามสิบแปดเพิ่นจะได้ต่อรองเอา ได้ขายแล้วบ่ครับโคมนี่ ได้ขายแล้วบ่ยังเนาะเผือกหนึ่งดำหนึ่งภูเบิดบ่ ไล่แล้วจังไดครับเปิดไว้
สองหมื่นเจ็ด
ตัวนี้สองเจ็ดเนาะ ผู้ผู้เผือกนี่สองเจ็ดพี่น้อง
สามเก้า
สามเก่าผู้ดำนี่สามเก่ามันใหญ่กว่ากันแต่ว่าตัวนี้งามเลยพี่น้องเบิ่งเขาเพิ่นพี่น้อง เอาไปเป็นพอพันธุ์สายเผือกได้ด้วยต้นโตดีเพิ่นงามเนาะรอได้นี่ตัวนี้เบิ่งสีสันต้นโตเพิ่น สองหมื่นเจ็ดพันเพิ่นมาราคาพี่น้องโอ้นี่งามควายเผือกตัวนี้งามพี่น้องเขาแจ๋วเล็บแจ๋ว พุ่นน่ะต้นโตดีดีพี่น้อง เบิ่งต้นโตเพิ่นพี่น้องถ่ายเพิ่นเบิ่งเอาสองเจ็ดตัวนี้ตัวนั้นสามสิบเก้าตัวใหญ่นั่นสามสิบเก้าพี่น้องตัวนี้สามสิบเก้า ตัวบักใหญ่สามสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ อันนี้คือสายเหนือพี่น้องเนาะสายเหนือเพิ่นแต่ว่าเผือกเนี่ยเอาไปเป็นพอพันธุ์ได้สามสิบเก้าเบิ่งเอาสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบบวกพอพันธุ์ได้คือกันพอคุ้มฝูงได้คือกันสายดำเพิ่นมาจากไสครับ
ปลาติว
ปลาติวเฮานี่โอ้ปลาติวนี่บ่ไกลเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม
เบอร์โทรบ่มี
โอ้เพิ่นบ่มีเบอร์โทรเนาะจากปลาติวเนาะจากปลาติวยโสธรเฮาเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรสองเจ็ดสามเก้าเนาะราคาเพิ่นเปิดไว้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเท่านั้นล่ะเนาะขอบคุณหลายๆหมันครับผมนี่
อาจารย์มาแล้ว
ควายแค่
กล้วยแขกกล้วยแขก
<laughs> ไม่ของเจ้าบ่ว่าอยู่กำลังเร่งอยู่
แค่อีดอกอาจารย์คือว่าขันปล่อยเมา
<laughs> <laughs> แค่อีหลีนั่น โอ้ยแม่นแหล้วเบิ่งที่ละเบิ่งต้นโตเบิ่งเขาพี่น้องเนาะกำลังเร่งมึงหันนี่ อยากได้เท่าไหร่ เฮาอยากได้เท่าไหร่
ว่าได้หมื่นแปดเนี่ย
หนึ่งหมื่นแปดพันเนาะหนึ่งหมื่น
ตัวเมียนะครับ
โตแม่เด้พี่น้อง
หมื่นห้า
สายพันธุ์
เอาอยู่ห้อง
แคระพี่น้องสายพันธุ์แคระสูงประมาณเจ็ดสิบกว่าเนาะประมาณเจ็ดสิบกว่าพี่น้องเด้อโอ้พี่น้องถึงบ่ละเจ็ดสิบพี่น้องแม่พันธุ์สายแคระเอาไปใส่พอพันธุ์แคระนี่โอ้สุดยอดเลยหกสิบกว่าเท่าไหร่เนาะพอถึงเจ็ดสิบดอกเบิ่งที่ละพี่น้องสายพันธุ์แคระสิบแปดเพิ่นเปิดไว้เอาไปเป็นแม่ของแม่ขายแม่พันธุ์สายแคระพี่น้องแห้งเตี้ยแห้งแพงเพิ่นว่าควายแคระนี่กำลังอ่าดังกำลังฮิตอ่ะแม่พันธุ์สายแคระแม่สาวหน่อยสิบแปดมาขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สามหนึ่ง
สี่สามหนึ่ง
หกหนึ่งศูนย์เก้า
หกหนึ่งศูนย์เก้าเด้อพี่น้องเด้อพร้อมส่ง ส่งฮอด ฮอดคอกเขตอุบลส่งฟรีเพิ่นว่า เออพร้อมผสมพร้อม โอ้ยจะเป็นเชียดิจะเป็นเชียดิ <laughs> โอเคขอบคุณหลายๆหมาเด้อได้หมานคักๆหมาแนงเพราะว่าสายพันธุ์แคระพี่น้องงามๆอ่ะเอาไปใส่พอข้าวเหนียวเจ้าข้าวเหนียวแถวร้อยเอ็ดนี่สุดยอดเลยพี่น้องควายแคระเพิ่นงามๆอ่ะมันหมานครับผม มาทางพี่น้องพี่น้องเนาะอ่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเห็นควายงามตัวหนึ่งสิบูเข้าไปได้บ่เนาะพี่น้องเนาะควายงามตัวนี้อ่ะ เบิ่งบรรยากาศ คนหลายหลายพี่น้องเนาะคนมาซื้อมาขายหลายคึกคักแห้งพี่น้องเนาะ อ่ะ มันคือของกันล่ะนี่ ขออนุญาตครับ เปิดจากไหนครับตัวใหญ่ๆนี่ เปิดไปเท่าไหร่
เปิดไว้ห้าหมื่นสอง
ห้าสิบสองอาดมาเบิ่งควายใหญ่พี่น้อง อุ้ยอ่อนซ่อนควายใหญ่ห้าสิบสองเพิ่นเปิดไว้ อันแนวห้อยเวียดมักเพิ่นให้เท่าไหร่แล้วเวียดเฮา
เพิ่นให้รอดห้าหมื่น
วายพี่น้องโตใหญ่ใหญ่เลยพี่น้องใหญ่อีหลีเด้อพุ่นนะปาดเบิ่งต้นโตเพิ่น สูงใหญ่งามต้นโตดี ห้าสิบสองเพิ่นเปิดไว้ อ่า ต่อรองได้แน่เพิ่นว่าต่อรองได้แน่จังหน่อยเบิ่งแข้งขาต้นโตเพิ่นแต่ว่าอย่าให้ทอเวียดเพิ่นว่าเนาะ ให้ต่อเวียดรอดหาเพิ่นว่าอันนี้ต่อรองได้จักน้อยสองหาอาหาสองเพิ่นอยากได้พี่น้องเดี๋ยวสิไปเบิ่งไทยเพิ่นขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นก่อน
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
หกหก
หกหก
สี่เจ็ดเก้า
สี่เจ็ดเก้าควายงามเพิ่นพี่น้องเดี๋ยวสิไปเบิ่งถ่ายให้เด้อห้าสิบสองเพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้จักน้อยเพิ่นว่าอย่าต่อหลายเถอะมันตัวใหญ่เนาะสมราคาแล้วเพิ่นว่าพี่น้องเดี๋ยวสิย่างวนไปหาถ่ายเพิ่นมันมาเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผมควายใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะเดี๋ยวยางมาทางพี่พี่น้องเนาะไปเบิ่งถ่าย
บอกขี้ขี้เหยียบเลย
<laughs> ไปในเด้อลูกเด้อไปในเด้อไปแน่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  <laughs> ไปเบิ่งควายงามเพิ่นพี่น้องทางพี่ มาเบิ่งถ่ายควายเพิ่นเพิ่นพี่น้องเนาะงามอุ้ยเบิ่งถ่ายโอ้ยโดนละมาแล้วบ่ห้อยเวท เบิ่งเบิ่งถ่ายเพิ่นห้าสิบสองเด้อเพิ่นเปิดไว้พี่น้องตัวนี้อ่าถ่ายโอ้เป็นเป็นแม่ของแม่ขายแม่พันธุ์ใดพี่น้องเนาะห้าสิบสองเพิ่นเปิดไว้อ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้องงามของเพิ่นอ่ะย่างต่อพี่น้องเนาะ
ได้กำไรเลย
<laughs>
ต้องอยู่ ห้วย เก้ากว่าตัว จักจักตัว ห้องเอาสามทุ่มจังได้มาฮอดเฮียน แล้วหกทุ่มจังได้นอน บ่มีเข้า วันมันบ่มืดมันบ่ให้คล้องเอา
ให้กำไรเพิ่นหลายๆเด้อให้กำไรเพิ่นหลายๆเว้ามาเป็นตาลีโตนดีโตน
พาลูกพาเมียไปขึ้นเอา
เน้อยตายก็เป็นตาลีโตน
ฮอดเฮียนเขาให้ลุกจนโอ้บ่อยากค้อนเอาเด้พวก
อ่ะ เบิ่งจะน้ำหมูตัวบักใหญ่
แม่น
มาเข้าสนามกองจองอยู่ เขาอยากได้จักบาทตัวนี้
อยากได้เก้าพันครับห้อง
เฮ้ย พี่น้องควายเก้าพันซื่อๆได้นี่
บ่ว่าเงิน
ควายบ่ แต่
มาฮอดเฮียนมาสนเข้ามือแตกมือแตนอยู่ดี
กว่าสิได้นอน ตื่นมาสนามอีกป้าโธ่เพิ่นก็บ่ได้นอนแต่ลี่ตัวเนี่ยเก้าพันซื่อๆเพิ่นว่า
ขึ้นเฮียนกันที่ยังบ่ได้นอนอยู่เมื่อคืนตายบ่
โอ้
ตีสี่เขาว่าลุกตีสามกว่ามาลุกเหรอ
ย้อนควายตัวเดียวนี่
มันกล้วยไหลอยู่ครับเจ็ด
โอ้โอ้ กว่าสิได้เนาะ เก้าซื่อๆ เก้าหาหรือเก้าซื่อๆเก้าพันซื่อๆเด้พี่น้องเก้าพันซื่อๆได้ควายหน่อยตัวนี้พี่น้อง
ต่อได้อีก
อาดไปตาสื่อเพิ่นสิพี่น้อง โอ
คัน้บ่ไก่ไปส่งพี่
ไปตาเรา นั่นถ้าว่าไก่ส่งฟรีต่างหากอืม ใจดีอีกต่างหากเพิ่นว่า เว้ามากกับเป็นตาลี่โตนเป็นตาสื่อเพิ่นล่ะเป็นตาให้กำไรเพิ่นล่ะอ่ะ
ครับ เบอร์โทร
เบอร์โทร
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
หกเจ็ดสองเจ็ดครับ
หกเจ็ดสองเจ็ดโอ้ย
แม่ห้อยบ่เคยซื้อกล้วยมาซื้อกล้วย
เออโอ้ยเนาะ อ่ะมันมาเด้อครับผมขอบคุณหลายๆ โอ้ย สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้าน อุ้ยเพิ่นได้ของงามมาพี่น้องเนาะของงามมาเห็นผูกไว้ตะโดนโดนวนมาหาจนได้ผู้ใหญ่บ้าน โอ้ไปขายควายเนื้อควายงามไปไปควายมันงามจังได้ก็ได้ขายเพิ่นว่าสายใดคืองามแท้ สายใดหูสายเพิ่นบ่ ลูกเก้าเจริญเนาะเบิ่งแข้งขาบักพร้าวเพิ่นพี่น้องงามงาม นี่คือควายงามควายดาวเด่นมื้อนี้เลยพี่น้องแม่สาวน้อยงามๆสูงอยู่ร้อยสามสิบสามได้เลยโดยประมาณเบิ่งถ่ายเพิ่นผมถ่ายและละเทื่อนึง ถ่ายเบิ่งแล้วตอนนึงเนาะในคลิปแรก ถ่ายละเอียดเลยในคลิปแรกแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านบ่อยู่ <laughs> เลยบ่ฮู้ราคาเฮาจะได้เท่าไหร่บาดนี้
จะได้สองหมื่นสี่พัน
โอ้ยพี่น้อง สองหมื่นสี่พัน เปิดบ่หลายเปิดเป็นตาสื่อครับพี่น้องเนาะ เปิดเป็นตาตอร่องแห้งควายตัวนี้พี่น้องเนาะอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านขออนุญาตเบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
ศูนย์สองหนึ่งห้า
ศูนย์สองหนึ่งห้าผู้ใหญ่บ้านบ้าน อ่าน้องสวงเฮาเนาะได้ควายมางามๆมาฝากพี่ต่อน้องยี่สิบสี่เพิ่นเปิดไว้ ให้เท่าไหร่
มันพอสื่อสาร
เอาขอบคุณหลายๆมาเด้อขอบคุณหลายๆ บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายถ่ายตลาดเอาประมาณนี้ก่อนชิปหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนีเบิดสินำกันสวัสดีครับ